สวัสดี FC ทุกคน นี้เป็นกฐิน วัดบ้านตาทิศ FC ของ น้องขวัญใจ ฝั่งโน้นก็ มี ฝั่งนี้ก็มี ก็ คงจะหลายแสนอยู่ วันนี้หลวงพี่ได้เป็นแขกรับเชิญ มาด้วย แต่ว่าช่วงนี้กำลังชุลมุน ชุลมุนนิดนึง วันนี้หลวงพี่มาช่วย กำลังจัดเตรียมของ เลยเอาแบบสั้นๆมาให้ดู เอาเนาะคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราก็จะได้ทำพิธีเนาะวันนี้พ่อตุ้ย สารางามมาทำพิธี พ่อตุ๋ย เนาะพ่อตุ๋ยมาทำพิธี เอาเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยรักชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ หลวงพี่ด้วย วันนี้พ่อตุ้ยมา เป็นผู้ทำพิธี ทำพิธีถวายกฐิน วันนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเจริญในหน้าที่การงาน ร่ำรวยเงินทอง ก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่าเก็บอย่าไข่บารมีช้างสาร บารมี โคชสารรักสมรักษา FC ทุกคนทุกท่าน บารมีช้างพาง บารมีช้างทุกเชือก รักสมรักษา FC ทุกคนทุกท่านวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า